สวัสดีครับ รับซื้อฝากขาย ID ติดต่อเพจ PLaYBoY Shop นะครับ หรือติดต่อเฟซหลักนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ID นี้หลักๆนะครับ น้ำแข็งเลเวล4นะครับ แล้วก็มินิน้ำแข็งเลเวล1นะครับ แฟชั่นพร้อมเล่นพร้อมปั้นต่อนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ID นี้ก็ไม่แพงนะครับ สมราคาครับ ไปดูเลยครับ น้ำแข็งเลเวล4นะครับ แจ้งเตือนนะครับ มินิเลเวล1นะครับ ฉายาพอมีนะครับ กรอบรูปตามคลิปเลยนะครับ ตัวละครมีวิเตอร์นะครับ รูปลักษณ์ตัวละครยังไม่ได้เปิดนะครับ ผมแกะยังไม่มีนะ ส่วนผู้ชายยังไม่มีเขานะครับ แฟชั่นต่างๆตามคลิปเลยนะครับ สกินหมวกตามคลิปเลยครับ ส่วนหัวนะครับ แว่นตาครับ หน้ากากครับ เสื้อนะครับ กระเป๋าครับ ตามคลิปเลยนะ กางเกงนะครับ รองเท้าครับ สกินปืนต่างๆตามคลิปเลยนะครับ ของในตัวประมาณนี้นะครับ ID นี้ผูก Facebook Play Game ยกหมดทั้งสองทางนะครับ ขอบคุณครับ